สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพรพันธ์บุญเกิด เป็นผู้ให้บริการประจำศูนย์ฟื้นฟูผู้สูงอายุอิชิ ประเภทกิจการการดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิง โดยมีผู้ดำเนินการคือ คุณจิราพร พินรอดค่ะ เดี๋ยวจะพาชมพื้นที่รอบๆศูนย์นะคะ ค่ะ อันนี้เป็นถังใส่ขยะทั่วไปนะคะ แล้วก็มีขยะติดเชื้อ แล้วก็ขยะเปียกค่ะ อันนี้เป็นถังซักผ้านะคะ กรณีที่คนไข้นำเสื้อผ้าส่วนตัวมาใช้ค่ะ บริเวณนี้เป็นราวตากผ้านะคะ สำหรับไว้ใช้ตากเสื้อผ้าของคนไข้ค่ะ บริเวณนี้นะคะ เป็นพื้นที่ในการจัดอาหารของคนไข้ในแต่ละมื้อค่ะ บริเวณนี้เป็นบริเวณห้องครัวของเรานะคะ พ่อครัวสวมใส่เสื้อผ้าอย่างมิดชิดนะคะ แล้วก็ใส่หมวกสวมศีรษะ ส่วนทางนี้เป็นเมนูอาหารผู้สูงอายุประจำศูนย์อิชินะคะ ทางเราจัดประจำบอร์ด แล้วก็จัดเมนูอาหารประจำสัปดาห์ค่ะ และทางนี้นะคะก็จะเป็นเมนูอาหารปั่นแต่ละวอร์ดค่ะ ทางศูนย์ของเราต้องอยู่ภายในอาคารเดียวกับคลินิกกายภาพบำบัดอิชิ ซึ่งมีใบอนุญาตถูกต้องแยกเป็นสัดส่วน และทางเข้าออกแยกกันอย่างชัดเจนค่ะ ส่วนมาตรการของศูนย์เรานะคะ ก็บุคลากรภายนอกห้ามเข้านะคะ ต้องการติดต่อส่งของกรุณากดกริ่งหรือว่าโทรศัพท์เรียกพนักงานค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ติดต่อสำหรับพนักงานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อควรปฏิบัตินะคะสำหรับญาติที่มาเยี่ยมผู้ป่วยในภายในศูนย์ค่ะ ส่วนบริเวณนี้เป็นบริเวณจุดส่งของแล้วก็อาหารนะคะ สามารถนำมาใส่ตะกร้าเพื่อป้องกันการสัมผัสได้ แล้วก็ทำความสะอาด ผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ค่ะ ก่อนที่เราจะรับของนั้นนะคะ ขออนุญาตพาเยี่ยมชมภายในศูนย์ของเรานะคะ ทางศูนย์ของเรามีความกว้างของช่องทางเดินไม่น้อยกว่า เก้าสิบ เซนติเมตร และไม่มีสิ่งกีดขวางในพื้นที่ให้บริการค่ะ ขออนุญาตวัดให้ดูนะคะ เริ่มจากศูนย์นะคะ ไปจนถึงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ บริเวณนี้เป็นมุมนั่งเล่นนะคะ ทางเราก็มีอัตราค่าบริการบ่งบอกอย่างชัดเจนนะคะ ส่วนใบนี้เป็นใบอนุญาตในการเป็นผู้ดำเนินการของเรานะคะ และใบด้านขวามือก็เป็นใบที่ผ่าน Certificate ไอ เอส โอ นะคะ บริเวณนี้เป็นป้ายประจำศูนย์ของเรา แล้วก็มีผังองค์กรศูนย์ฟื้นฟูนะคะ มีผู้ประกอบการ ผู้ดำเนินการนะคะ แล้วก็มีพยาบาลวิชาชีพแพทย์นะคะ นักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัดนะคะ แล้วก็มีพนักงานประจำศูนย์ค่ะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดเพื่อดูเพื่อรักษาความปลอดภัยค่ะ มุมนี้เป็นจุดคัดกรองก่อนเข้าปฏิบัติงานนะคะ พนักงานทุกคนนะคะจะต้องวัดอุณหภูมิก่อนเข้างานทุกครั้งนะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์มือนะคะ บริเวณนี้เป็นบอร์ดประชาสัมพันธ์ประจำเดือนนะคะ ไว้ชี้แจงพนักงานว่าในแต่ละเดือนมีข้อปฏิบัติอย่างไรบ้างค่ะ และเป็นโปรแกรมกิจกรรมประจำวันนะคะ มีเจ้าหน้าที่มาช่วยทำกิจกรรมระหว่างวันให้กับผู้สูงอายุนะคะ แล้วแต่ช่วงเวลานะคะ แล้วก็จัดทำโดยพนักงานเวลเนสค่ะ ถัดไปก็จะเป็นคำประกาศสิทธิผู้ป่วย สิบ ประการค่ะ ถัดไปบริเวณนี้จะเป็นห้องควบคุมไฟของล็อบบี้นะคะ และทางด้านบนนะคะก็จะเป็นไฟสำรองฉุกเฉินค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นมุมกาแฟสำหรับพนักงานญาติแล้วก็ผู้ป่วยค่ะ บริเวณมุมนี้ก็เป็นบริเวณอุปกรณ์ของกายภาพบำบัดนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะ ค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดชั่งน้ำหนักนะคะสำหรับผู้ป่วยนะคะ ที่จะต้องทำแบบนี้เนื่องจากผู้ป่วยบางท่านนะคะ จะต้องใช้รถเข็นค่ะ ทางศูนย์มีการติดป้ายเพื่อลดจุดเสี่ยงและอันตรายค่ะ เป็นพื้นที่ต่างระดับค่ะ ทางศูนย์ได้มีการติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างฉุกเฉินตามทางเดิน ทางศูนย์มีแผนรองรับหากเกิดเพลิงไหม้ดังนี้นะคะ มีการจัดเตรียมถังดับเพลิงทุกชั้นอย่างเพียงพอ แล้วก็ติดตั้งความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็มีการตรวจสอบถังดับเพลิงให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหนึ่งครั้งต่อเดือนตาม checklist นี้นะคะ สองนะคะ มีการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับควันนะคะ smoke detector ค่ะ บริเวณนี้เป็นบริเวณทางหนีไฟของศูนย์ของเรานะคะ บริเวณนี้เป็นห้องน้ำของเรานะคะ ประตูห้องน้ำสำหรับผู้ป่วยนะคะ ได้มีการจัดเตรียมไว้อย่างมีมาตรฐานนะคะ โดยมีประตูแบบบานเลื่อนนะคะ ขนาดกว้างไม่น้อยกว่า เก้าสิบ เซนติเมตร ขออนุญาตวัดให้ดูนะคะ ประตูห้องน้ำของเรานะคะ มีความกว้าง หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ไม่มีธรณีประตูค่ะ บริเวณห้องน้ำของเรานะคะ ก็มีเตรียมที่นั่งอาบน้ำไว้ให้กับผู้ป่วยนะคะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นของเราก็มีวิธีการใช้นะคะ สำหรับผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นของเรานะคะ เป็นวิธีการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ แล้วก็มีถังเก็บน้ำสำรองค่ะ โถส้วมสูงจากพื้น สี่สิบห้า เซนนะคะ ขออนุญาตวัดให้ดูนะคะ โถส้วมของศูนย์เรามีความสูงไม่เกิน สี่สิบห้า เซนนะคะ ได้ที่ สี่สิบสี่ เซนค่ะ ส่วนอ่างล้างมือนะคะ ต้องสูงจากพื้นไม่เกิน แปดสิบ เซนติเมตร ขออนุญาตให้ดูนะคะ ค่ะ แปดสิบ เซนติเมตรพอดีนะคะ แล้วก็ทางศูนย์ของเรามีสัญญาณกริ่งฉุกเฉินสำหรับเรียกเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ พื้นผิวในห้องน้ำมีการปูแผ่นกันลื่นเพื่อป้องกันอุบัติเหตุค่ะ นี่เป็นห้องสำหรับกักตัวผู้ป่วยนะคะ สำหรับที่ต้องกักตัว สิบสี่ วันค่ะ บริเวณห้องกว้างขวางนะคะ หน้าต่างสามารถเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทได้ค่ะ บริเวณนี้นะคะ ทางศูนย์ก็ได้มีการจัดเตรียมอุปกรณ์ ซี พี อาร์ นะคะ แล้วก็ทางศูนย์ได้มีการจัดอบรมการช่วยฟื้นคืนชีพ ซี พี อาร์ อย่างน้อยปีละครั้งค่ะ บริเวณนี้ก็จะมีเครื่อง เอ อี ดี นะคะ มีถุงลมช่วยหายใจนะคะ แอมบูแบ็ก นะคะ มีอุปกรณ์เปิดทางเดินหายใจ เมาส์แกกต่างๆค่ะ มาดูบริเวณหอพักผู้ป่วยกันค่ะ ทางศูนย์มีความกว้างของช่องทางเดินไม่น้อยกว่า เก้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็ไม่มีสิ่งกีดขวางในพื้นที่ให้บริการ ขออนุญาตวัดให้ดูค่ะ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตรค่ะ บริเวณนี้เป็นห้องพิเศษเดี่ยวนะคะ มีประตูความกว้างของช่องทางเดินไม่น้อยกว่า เก้าสิบ เซนติเมตร และไม่มีสิ่งกีดขวางค่ะ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ บริเวณนี้เป็นบริเวณหอผู้ป่วยรวมค่ะ ความกว้างของทางเดินนะคะ ระหว่างเตียงสองเตียงจะต้องไม่น้อยกว่า เก้าสิบ เซนติเมตร และไม่มีสิ่งกีดขวางค่ะ ขออนุญาตวัดให้ดูนะคะ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรค่ะ นี่เป็นภาพของห้องผู้ป่วยรวมนะคะ และเพื่อความปลอดภัยนะคะ ทางศูนย์ได้มีการติดตั้งยางกันกระแทกบริเวณขอบโต๊ะหรือบริเวณที่ทำให้เกิดอันตรายค่ะ บริเวณนี้เป็นมุมสำหรับการจัดเตรียมอาหารให้กับผู้ป่วยนะคะ ก็จะมีกระติกน้ำร้อนนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ครบค่ะ บริเวณนี้นะคะก็เป็นอ่างล้างมือสำหรับก่อนหรือหลังการทำหัตถการนะคะ มีกระดาษทิชชู่และวิธีการล้างมือให้กับพนักงานนะคะ แล้วก็มีถังขยะทั่วไปให้นะคะ บริเวณนี้นะคะก็เป็นมุมในการทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์นะคะ แล้วก็มีป้ายนะคะสำหรับขั้นตอนทำความสะอาดเครื่องมือแพทย์อย่างครบถ้วนค่ะ บริเวณภายในหอผู้ป่วยของเรานะคะ ก็มีกระดานสำหรับไว้บันทึกการ follow up ของผู้ป่วยนะคะ และมีตารางฟื้นฟูต่างๆค่ะ บริเวณนี้นะคะ ก็จะมีเทเลคอมนะคะ เอาไว้ติดต่อพนักงานตามบอร์ดแต่ละชั้นนะคะ แล้วก็มีขั้นตอนในการเรียกรถพยาบาลนะคะ มีกิจกรรมการดูแลผู้ป่วย การตารางยานะคะ ผังองค์กรนะคะ การส่งตัวผู้ป่วย เบอร์โทรฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ผังการดูแลผู้ป่วยกรณีเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินว่าควรจะทำอย่างไรนะคะ แล้วก็จะมีตารางการฟื้นฟูประจำเดือนของผู้ป่วยค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บยาสำหรับผู้ป่วยนะคะ อินเด็กซ์สีชมพูนั่นคือการเขียนตารางยาค่ะว่าผู้ป่วยแต่ละท่านจะได้รับการทานยาช่วงเวลาไหนเช้ากลางวันเย็นค่ะ นี่ก็เป็นแฟ้มของผู้ป่วยนะคะ มีชื่อ หน้าแฟ้มอย่างชัดเจน มีการบันทึก vital sign นะคะ แล้วก็มีเอกสารบันทึกการพยาบาล เอกสารบันทึกปริมาณน้ำเข้าน้ำออกในร่างกายนะคะ แล้วก็มีบันทึกการให้ยาประจำเดือนนะคะ Progress Note ของนักกิจกรรมบำบัดค่ะ แล้วก็มีบันทึกของแพทย์ค่ะ ทางศูนย์มีแฟ้มเช็คอุปกรณ์สำหรับอุปกรณ์ที่พร้อมใช้งานนะคะ เป็นประจำเดือนนะคะ นี่ก็เป็นใบส่งตัวผู้ป่วยเข้าศูนย์นะคะ ใบบันทึกข้อความสำหรับแพทย์ค่ะ แล้วก็มีใบ refer ผู้ป่วยค่ะ
การพยาบาล
อันนี้ก็เป็นคู่มือในการปฏิบัติงานของฝ่ายการพยาบาลนะคะ มีสารบัญบ่งชี้ให้ชัดเจนค่ะ มีรายการต่างๆนะคะ มีแผนผังในการปฏิบัตินะคะ ค่ะ วัตถุประสงค์ขอบเขต เอกสารที่เกี่ยวข้องต่างๆ อย่างครบถ้วนค่ะ แล้วก็มีขั้นตอนในการทำงานต่างๆค่ะ บริเวณนี้ก็เป็นลิฟต์ของเรานะคะ ลิฟต์ของเราได้ผ่านการตรวจเช็ครายเดือนเป็นประจำค่ะ ใบขึ้นทะเบียนสำหรับสถานประกอบการนะคะ ก็จะมีข้อมูลผู้รับบริการของประจำศูนย์ของเราค่ะ มีทั้งหมด สิบเจ็ด ท่านค่ะ และรายชื่อผู้ที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ดำเนินการ แล้วก็เป็นผู้ให้บริการค่ะ ทางศูนย์จัดทำตารางเวรพนักงานประจำศูนย์ค่ะ และด้านขวามือก็จะเป็นใบลงเวลาเข้าออกงานค่ะ ของพนักงานประจำศูนย์ ต่อไปก็จะเป็นสัญญาของศูนย์ของเรานะคะ ทั้งหมดนี้เป็นแนวทางปฏิบัติและความพร้อมของศูนย์ฟื้นฟูผู้สูงอายุอิชิ เพื่อมุ่งมั่นพัฒนาให้สอดคล้องกับแบบตรวจมาตรฐาน สถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิง ขอบคุณค่ะ